สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะดูระบบน้ำ ที่ผมทำให้มะขามเทศ แล้วก็ผมติดตั้งแอร์แวร์ ให้เรียบร้อยครับ นี่เลยครับจากเครื่องเลยนี่ มาแอร์แวร์หกนิ้ว หกนิ้วแล้วก็วิ่ง วิ่งมาอีก อ่ายี่สิบเมตรนะครับ ผมก็มาใส่ขนาดสี่นิ้วแอร์แวร์คู่ แล้วก็ลดลงมาเหลือท่อสองนิ้ว ก็คือตามจริงก็ไม่อยากลดหรอกครับ แต่เรามีท่อสองนิ้วอยู่แล้วนะครับ ก็ มาอีกยี่สิบเมตร ผมก็มาใส่แอร์แวร์อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็คือ สี่นิ้วนะครับ สี่นิ้ว ระยะทางมาจากเครื่องมาก็ถึงนี้ก็ เป็นร้อยเมตรแล้วนะครับ จากเครื่องที่ดันนะครับ อันนี้ขึ้นไป อันนี้คือผมจะใส่น้ำหยด เพราะว่าประหยัดงบประหยัดงบ ยังไม่ต่อนะน้ำหยดวางแล้วครับ ยังวางแล้วแต่ยังไม่ ยังไม่ต่อ ก็เข้ามาอีก ไอแวร์อีกตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้เพื่อจะดันขึ้นไปอีกนะครับ ผมก็ คือเตรียมใส่น้ำหยดเป็นช่วงๆนะครับ เพราะว่ามะขามเทศตอนนี้ต้องการน้ำมาก ครับนี่ดอกกำลัง ออกอย่างอย่างหนาเลยครับเนี่ย ก็ วิ่งขึ้นไปเลยครับ นี่ก็น้ำหยด จากมาจากนั้นมาก็ประมาณสัก น่าจะอยู่ที่ร้อย ร้อยเกือบเกือบสองร้อยเมตรแล้วครับ ยังแรงอยู่เลย สองร้อยเมตรแล้วแหละ นี่ก็เตรียมใส่น้ำหยด แยก ซ้ายขวาครับ ครับแล้วก็มีสายน้ำหยดวิ่งกลาง หญ้าตายหมดแล้วนะครับแต่พอรดน้ำปุ๊บขึ้นมาอีก เดี๋ยวต้อง กำจัดหญ้าอีก จากนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สองร้อยเมตรแล้วครับสองร้อย สองร้อยเกือบสามร้อยเมตรแล้ว น้ำก็ออก นะ เหลืออีกจากนี้ไปอีกยี่สิบเมตร ครับ ทดลองดู เร่งเครื่องประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มิฉะนั้นเดี๋ยวค่อยหาแอร์แวร์มาติดอีกสักสามชุด ครับ อีกไม่นานแหละครับเดี๋ยวก็ออกดอกหมดเลย